รอเธออยู่กันเลยกำลังรออยู่นะแป๊บนึงโทรศัพท์ช้า เป็นใครมั้ง เตะยิงจอเกาหางออกวะมันบอกกดมันไม่กดอ่ะ แล้วรอบนี้เล่น3 คนบ้างนะเมื่อกี้ เราได้ เฮ้ยชุดโค้ดว่ะชุดโค้ดว่ะ เฮ้ยมีโค้ดว่ะเฮ้ยแม่หล่อแล้วเนี่ย เฮ้ยดูของจริง อย่านะโอ้ แบกแม่งอ่ะแบกแม่งอ่ะ น่าละกูอีกแล้วใช่ไหม กูอีกแล้วใช่ไหม ชี้
ก็แบกได้เลย
ตอนนี้นะเราจะเล่นแทงนะครับเราจะเล่นแทง
มีค่าแค่ แต่เลขเขารู้
ไม่เล่นอะไรนี่ นี่แหละแทงที่ดีที่สุด ไปนะพี่ก็กำลังมา โอ้ยคุณ 4:20 เองเวลาเหลือ เฮ้ย อะไร
ดีโอเนี่ย
นารูโตะ โอเคเปิดมาเน็ตไม่เดินนะเปิดมาเน็ตไม่เดินเลย ทุกเลข กิน ไอ้เน็ต เอา โอ้นี่ไม่ใช่จะโดนเพื่อนด่าตายดีที นะครับเกม2นะฮะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
ปั๊มมาบอ
เดี๋ยวนะทุเรศฟาร์มบ่ เย็ดโด3ตัว เอ้ยกัน หิวไหนไปถอยแม่ถอยกูกันในอยู่นี่
อ๋อหยิบขากูอ๋อหยิบขากูอ๋อหยิบขากู
โอ้ หนักแล้ววะหนักแล้ววะ เอ้ยเฉียดดึงกูแท้เอ้ย
ง่ายจัดเลย
กูเกลียดแกไอ้เหี้ยแก เอ้าทำไมกลับมาอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะครับโอ้ใช่ครับเมื่อกี้เน็ตแหลกครับเมื่อกี้เน็ตแหลก เราจะเดินกลับไปช่วย
ไปละ
กูยังไม่เวลสี่เฉยๆ มาครับผมยอมโดนดึงดีกว่าพวกคุณโดนดึงนะครับ
ขอเวลสี่กูจะได้มีสกิลหรือสกิลเข้าสกิล
ใช่ใช่ต้องเวลสี่
แล้วก็มี
ไม่ได้ไม่ได้ อย่า
เฮ้ยออย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ออยมากออยมาก
มึงอีกแล้ว ไม่
ไม่ขา
ไม่ <laughs>
เติ้ลเตอ ตอนไปเรียนเต็มเลยตอนไปตายตาย
กูว่าแล้วกูตกถูกดึง
กูพยายามอยู่หลังคลิปไป อ้าวเรียบร้อย
ไปแล้วครับดึงฮะ
โอ้ยผมมันเกาะหลังกินแกกเลยมึงหาเอากับแกกเลย
เออไปกูก็ถากเลย
กูอยู่ที่ไม่ติดกูดูดีกว่า
นั่นสิ
อย่างนี้มาจู เฮ้ยหลังมาไงเราอ่ะ ดึงกูซะเนาะ
ไม่เป็นไรผมโดนดึงแทนคุณได้
นี่หลอกแบบดิจิตอลนะโอ้โหตัวจ๋า
กูรู้มันอยู่ป่า
ไม่เลย ไอ้เอ็กมังกรตีโตเนี่ยฮะ
<laughs> กอฟฟี่โตเย็ดเย็ด โอ้
เฮ้ยหลบ
มันมาด้วยกัน ไม่ เอาครับ ครับ ครับนมจริง ไม่มีตังค์ครับ เฮ้ยเอาวันนี้เลยเอาวันนี้เลย
เฮ้ยแค่เรื่องนี้นะ
ไอ้แจ็คพิกเกอร์เลยเหรอ
มันก็ลงทุนฟิกเกอร์
ถอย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 
นะ
ออยอยู่บนโอ้เฮ้ยแม่มึงดิไม่เป็นไร เฮ้ย
ไอ้เรื่องของลูกนะ
ไม่หนึ่งหนึ่งกันไม่ใช่หรือ
เอา การกินสีน้ำดี
ตามเมดดีกว่าป่ะ เมดกูโหด
ใจเย็นของมันยังไม่เกิดกูห้ามไม่ได้
คิดว่าของกูเกิดเหรอ
นี่ของยังเกิด มึงก็อ
ค่าเงินกูที่สุดท้ายเนี่ย
อกเมกิลาเติ้ล มึงออกเมกแล้วก็ออกเกิด
ตอนนี้ออกเกือบเลย อย่ารัดคลิปกูสิ ดีดีดีเด็กดี เด็กดีเด็กดี อีปั๊มปะแปะปะแปะ
เฮ้ย แล้วว่ามันจะกินหมูมึงเจอกูบอ
กูไปละ
มึงเจอกูอาสตาร์ซอยเติ้ล เฮ้ย
แม่มึง
เฮ้ย
แม่มึง
เฮ้ย
แม่มึงอ่ะ
ไอเอฟทีตัวไอเอฟ
โอ้ยยัดแม่มึง ทำไมรอบนี้เรายับจังวะ
มาอยู่หลังคลิปก่อนหลังคลิปอยู่หลังคลิป ดังคีมามันสิอยู่ทำอะไร
ควรที่จะเล่นแกจริงๆแหละ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเล่นนั่นนี่
อีออยมาแล้วอีออยมาแล้ว
ซาเคโรซาเคโร
ว่ามันอยู่ตา
บ่ตาย ไม่ตายมันไม่ตายหรอกถ้าคุณไม่ขึ้นไปล้วงอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้เห็นอย่างเลย
กดอติ
เอ้ยเอามังกรแทน
ไม่ใช่มันหลอกล่อไง
ไม่จริงเนี่ย เฮ้ยเกือบ
รอผมเข้าสิ
ไม่เข้าฮะเราไม่เสี่ยงครับเราจะปลอดภัยไว้ก่อน
เอาละครับออยกับเทลออยกับทูเลนะปุ้งเป็นไงเจ็บไหม
เจ๊ครับเดี๋ยวไม่ตัด
มันกำลังขึ้นไปนะนั่น
แก เฮ้ย
ดักที่ดักที่ดักที่
เฮ้ยรักบับแดงรักบับแดงรักบับแดงคือกูบับแดงสวยสวย บับ ที่เอาบับเปลี่ยน
เดี๋ยวมันตกมาเดี๋ยวมันตกมา
มาแน่นอน
ไปเลยวะ
เดี๋ยว มาแล้ว อ้าว รักบับเฮา
ได้บับ
เอาที่เอาบับมันบับ
เฮ้ยถอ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 ย
นี่มันอยู่แบบร้านเออมันเนี่ย ให้ได้บับแดง
เฮ้ยแรดแรดอย่านำกูมาดิแรดแรดแรดไอ้เหี้ยละ
ให้ได้บับแดง อย่านะเดี๋ยวออย
สาดแกดูนี่คือ ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเอาอะไรเหี้ย
เอาไอเอฟมาทำไมตรงนี้เนี่ย
โอ้ยบางงานนี่เอาโจ๊กเกอร์มาได้ นี่ไงล้วงการล้วงการล้วงที่สุดยอดแทงล้วง
เฮ้ยออยอีออยอยู่ใส่ออยอยู่ใส่
เป็นไงแทงล้วงแครี่
เอออีออยอยู่ล่างอีโอเค มันจะออกแดง
ไม่เป็นไรกูหนีได้กูหนีได้
มาได้หรือ
เนี่ย
มาได้หรือ
ใครบอกเอาทุเรียนมา
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยอะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
มาไปเอฟมา
อาตีอาตี
อุ้ยมาถึง
นี่ไง โดนโดนโดน
เฮ้ยเอาแขนเรียนนี่
อาตีอาตีอาตี
ใจเย็น รอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เติม damage ให้
พร้อมยังพร้อมยังคิดปืนให้เนี่ย
บอกไอ้นี่เรียนเลือดร้อยแห่ง
เออมึงเลือดไหลสิมึง damage
โอ้ยมันเป็นเหตุเด้อเห็นเลือดร้ายจนเลือดร้ายเด้อ
เออนะเลือดเต็มอยู่ หายหายหาย
ดูต่อออก
ไอรีบนไอรีบน
ดูต่อออก
แครี่
เอาแล้วเอาแล้วคีบนหลวงกันก็ไม่
แรงมันโหดเกินอ่ะ
บอกแล้วมัน
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงหนีไปเออ
อย่าเข้าโทน
เซฟพิเกอร์ละเซฟพิเกอร์ละเซฟพิเกอร์ละ
ระวังคนมีระวัง ราววีแน่ ราววีแน่
เฮ้ยเลือดปลอมมันหน้าออกมาปลอมล่างเอาไงดี
ต่อเนี่ยนะ
คุณพี่ไปกับผมไหม
เลือดฟอง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอีกแล้วเล่นเลยอีกแล้วเล่นเลยอีกแล้ว
เลือดฟองเลือดฟองสอง
เอ้า โจ๊กเกอร์ทวงโจ๊กเกอร์ได้ไหมฮะ
เลือดฟอง
กูเชื่อมันต้องมีตัวมาซ้ำ
เลือดฟองมัน200ได้
เล่นเลยเล่นเลยเกลียดคำนี้ไอ้ปีปี ย้อยไม่
พี่ย้อย
ตียังไม่ยื้อ
เย็นดาเมจเขาเลย
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
ที่ออกมันออกหันของ มันบ่ได้ออกดาเมจ
เขาเน้นถึงไง
แนวโบมัน
เสียงกูเริ่มแหบแล้วบัดนี้
เฮ้ยจ็อกเกอร์ทำอะไรอยู่
กูมีอติแล้วกูทำอะไรก็ได้
โอ้ยเอาละวะ
เฮ้ยออยออยออยลางออยลาง เอ้ยออยลางออยลาง
อันนี้บอก Your team has destroyed a tower. บอก
ออย ออย
บนจิตแตก
ออยออยขึ้นบนแล้วมั้งออยขึ้นบนแล้วมั้ง ออยสมทบกับหมูออยสมทบกับหมูเขาลังเขาลัง
แม่โอ้ยคือรักเขื่อนดีแต่ว่ารักดาเมจแข่งกันผม
สวัสดีออย
แอบมันดีแท้ เออถึงดาเมจ
อย่าเข้านะ พร้อมยัง
ไปเลย
มันโมยูแล้วนั่น รถตันโอเค เดี๋ยวมันจะเข้าเดี๋ยวมันจะเข้าอยู่เดี๋ยวมันจะเข้าอยู่
มันดูว่ามันดู
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันสิดูมันหาที่ก็มันหาจังหวะแล้วมันหาจังหวะมันดูมันที่ ไม่ได้บอกหลักฐานนะ
<laughs> บนสองอ๋อล่างสองล่างสอง
กลางสอง
คาว่ากลางอาจจะมีแหละ
บ่มี
กลางไม่มีแสดงว่าไปปลาบนบนบน
ไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คิดได้ไงมันล้มเฟเตอร์เรา
เอ้ยเอ้ยคิดได้ไง
อุ้ยแรงเนี่ย
ดึงกูอยู่แล้วกูว่าแล้ว อะไรทำอะไร
เอาห้าออกแล้วทีลุ่มหนึ่ง
เฮ้ยมาเลยมาแม่มาแม่มาแม่กลางกลางมาแม่
แตกตาละเงี้ยวตาละ
มาแม่มาแม่ มาแม่เข้าแล้วเนี่ยมาแม่ เอ้ยถอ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 ย
ถอย
จริงๆแล้วมันดูแล้วมันดูแล้วโอเคโอเคล่าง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  เอาไม่เอา
ขอยอมแพ้นะครับ
โอเคครับ ช็อตนี้เราจะตัดออก
แตก
โอ้โหน้องฟิล์ม รอบหน้าเดี๋ยวเล่นแก๊ก
ดูว่ามันเป็นยังไงฮะมันเป็นตัวรับทีม
ครับน้องฟิล์มมากแค่คลิปแล้วมั้ง
เดี๋ยวเอาไว้ป้อมตีเฉยๆนะ
เพื่อ ไอ้มึงนี่แม่งก็โก้โก้ ตัดเลือดนี่ใครออกตัดเลือดไหม
กูตั้งเดือด
ปวดปวด ปวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นตัวนึง ต่อ ยอดแทงเอาแทงดิเอาแทงดิ บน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 
มันเวลากำลังจะมา
ทันไหมครับ skill แรกนะรอดูปิ๊บปั๊บ
หา
อะไรก่อนมันเกิด เราก็ไม่ถึงเท่ากันในเวลากัน
ไม่เราต้องให้ฟาร์มไงฟาร์ม
เฮ้ยไม่ฟังคนช่วยฟังก่อน
นี่
เรียบร้อย
นี่เราต้องเอา carry เราต้องลงให้ถูกตัวดิ เห็นไหม shutdown ให้เนี่ยขอบคุณดิ shutdown ให้เนี่ย
โอเวอร์
บอกขวดเหรอ
ว่า
ก่อนขึ้นเถอะ
ด้าน
ตีมาก่อนมัน ล้าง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 ยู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 ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยตาย ไอ้บัวโต
ถอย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  เอากูไปกดแอทแทกทำเองบ่ถอย เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอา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 สตันแล้วสตันแล้วเร็วไอ้เด็ดรุดไอ้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
แกเกือบตาย
เรามาดูฟาร์มฮะ ฟาร์มไม่กดเฉยเอ็ดอีก ดูครับดู
แกเกือบตาย skill คู่ล้างให้บนแนว
ตีว่าเขาเลย
เต็ดดิ
ก็ออกกันไม่เห็น
เอาเน็ตเน็ตเอาเน็ตเอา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 
เนี่ย เนี่ย
เอาเอาเตีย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  ไป
เหลือน้อยเดียว
คลิปนี้ตายคลิปนี้ตาย
คลิปที่ถ่าย
บ่ใช่ได้
ไม่แน่นะยิ้มมาสวย
อาจจะตากายกันไหนตัว
ล่าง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 อ๋อเฮียคลิป
แล้วก็
เฮ้ยเอ็มลีอยู่ไปเอ็มลีอยู่ไปกำลังมา เอาเน็ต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 ไปอีกแล้วครับ
โอ้โหสูงมาแล้วต้องแก
ที่เราสู้ไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นเพราะว่าไม่มีฝีมือนะครับคือ
เนี่ย
ปล่อยมากว่ะขอโทษขอโทษครับฟาร์ม
ใส่ซอยนะใส่ซอยเนี่ย ดีมากดีมากโชค
ตอนนี้ก็รับตีได้เลยไปไปเก้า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 
ผมปืนยังเห็น
เอ็มลี่มาสตาร์ไหนไปไป
บ้าโอ้โหมันเป็น
อันตีดิเลยอันตีดิเลยเอฟ ได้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 
โอ้ยคนน่ารักแต่ว่า
บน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 เอาบนเอาบน
ถึงแล้วถึงทาง
เต้นดึงเต้นดึง
ดึงบอกเอาดึงนี่เอาดึงที่คลิปอะไร
โอ้ย
ชี้ชี้ชี้สุดยอดชี้ ครับผม
ไปไหมอ่ะ
โอ้ยเฉียดคนหิวนะครับผม ครับครับ
หา
ครับผมเดี๋ยวเก็บให้ครับ
เฮียอี
เฮ้ยมึงเอาแลนกันไหนได้ดิฟาร์มอ่ะโอ้ skill ยังไม่โดนนะครับ เนี่ย <laughs> กับดัก
เอาสี เอาไปไม่ใช่สี
ชี้ล่วงชี้ล่วงชี้ล่วง
ก็แตกอีกละหลายเทื่อละพวก
มันไหวพาวัด มันไหวพาวัดไหนวะ
เอมิลี่
แม่นบอก โอ้ my god ชาติจะเล่นยังไงดีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่ขนาดนั้นเองนี่ขนาดนั้นเอง มันกำลังขึ้นไปหาพี่มันกำลังขึ้นไปหา อ้อมอ้อมอ้อมพี่อ้อมอ้อม ตามขึ้นแทนที่กูซะละ เฮ้ยฟาร์มเป็นโค้ดว่ะไม่ได้แล้วไม่ได้ ไอ้บนบนบน มันกำลังมาหากูสินะ นั่นในขนาดนั้นเอง แล้วก็ไล่กู มาดิ บีมรู้ไหมว่าพวกมันแรงกันหมดอ่ะ เฮ้ย ไม่เดี๋ยวกูถึงเอง เดี๋ยวกูถึงเองกูถึงเอง นี่ไง นี่ไงกูหิ้วให้กูหิ้วให้นั่นละ มึงที่ไปไหน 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 มึงที่ไปไหนมึงที่ไปไหน มึงที่ไปไหนมึงที่ไปไหนมึงกดเองกัน เอาเข้ามา ออกแล้วออกแล้ว นั่นตอนนั้นตอนสตันสตันแล้วสตันแล้วได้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  ถอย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  กูถึงแค่นี้ไป เนี่ย ไม่เมื่อกี้มันเป็นสเต็ปครับเมื่อกี้ผมให้ อันนี้ไง carry มันจะโดนดึงไงผมก็เดินไปสกัดไงไม่ให้มันโดนดึงเป็นไงกูเสียสละขนาดไหนเนี่ยกูเสียไป90ตัวเลยเนี่ย ตามไม่เก่งอ่ะ น่ะอะไรใช่ไหมน่ะน่ะน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเจ้าดีไป ข่าวอยู่เด้อ แยก เราเล่นลำบากมากครับ ต้องทำงานไปด้วยนะเล่นไปด้วยสุดยอดจริงๆมาแล้วครับมะม่วงแผ่น กลับไป เล่นต่อแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนๆสู้เขานะครับ14 วิ
An enemy has been defeated.
5 4 3 2 1 1 1
Wait a minute. Who are you?
เอา ในขนาดนั้นเอง เฮ้ย ไม่ได้สังเกตเลย โอ้โหสุดยอดคุณสุดยอด มันยังว่าหูเรื่องเลย
เข้า ก็คือว่ากูเป็นโค้ชมึงเป็นนางหันเนี่ย
ใจพี่ยังไงวะ ต่างไม่พี่เห็นกูเล่นมาก
มันเป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นกู โอ้ มันไปได้ไงครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ช็อตมันนะช็อตมัน
หัวหลานเลยดิ ต่อ ชนะได้ไงก็ไม่รู้
ชนะเดี๋ยว
กูนี่นะร้อยกล่อง
จะมีหย่อนหลังเดี๋ยวของมึงนะฟิล์มมันแดด